ความพยายามของพรรคประชาชนในการที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นั้น เป็นประเด็นที่มีความซับซ้อนและขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่เกี่ยวพันกันในการเมืองไทยปัจจุบัน จากข้อมูลที่มีอยู่และแนวโน้มทางการเมือง สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดังนี้ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งและการสนับสนุน ผลงานในการเลือกตั้งที่ผ่านมาและการเลือกตั้งซ่อม แม้ว่าพรรคประชาชนจะแสดงบทบาทในการเมือง และเคยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งท้องถิ่นบางสนามแต่ในภาพรวมยังคงมีการเปรียบเทียบกับพรรคการเมืองหลักอื่นๆ และมีการประเมินว่าในบางการเลือกตั้งที่ผ่านมาจำนวนสสที่พรรคจะได้รับอาจมีแนวโน้มลดลงด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นข้อบ่งชี้ถึงความท้าทายในการขยายฐานเสียง ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ การขาดพลังกระตุ้นในระดับฐานเสียง มีการวิเคราะห์ว่าพรรคประชาชนอาจยังขาดพลังที่แข็งแกร่งในแง่ของทีมงานระดับท้องถิ่น หรือโครงสร้างที่จะไปกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกพรรคตนเองในพื้นที่เป้าหมายหลักได้มาก พอที่จะพลิกเกมการเลือกตั้งในระดับประเทศ ภาพลักษณ์และจุดยืนทางการเมือง พรรคประชาชนเคยมีบทบาทเป็นตัวแปรสำคัญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยการตั้งเงื่อนไขที่ชัดเจน เช่นการยุบสภาและการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนนี้อาจสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มผู้สนับสนุนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันก็อาจสร้างความไม่แน่นอน หรือความรู้สึกต่อต้านจากกลุ่มที่ต้องการเสถียรภาพ โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล โอกาสในการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หรือชนะการเลือกตั้งจนได้เสียงข้างมากเด็ดขาดนั้นถือว่ามีความท้าทายสูง เนื่องจากบริบททางการเมืองไทยมักมีพรรคการเมืองขนาดใหญ่เป็นฐานอำนาจหลักอย่างไรก็ตามบทบาทของพรรคประชาชนในการเป็นตัวแปรสำคัญ ในการจัดตั้งรัฐบาลผสมนั้นมีความเป็นไปได้มากกว่า การต่อรองทางการเมือง พรรคประชาชนอาจไม่ได้มีเป้าหมายที่การชนะแบบเบ็ดเสร็จ แต่เน้นการสร้างอำนาจต่อรอง เพื่อผลักดันวาระสำคัญของพรรคเช่นการปฏิรูป หรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากพรรคการเมืองใหญ่ ไม่สามารถรวมเสียงข้างมากได้พรรคประชาชนที่มีจำนวนสสมากพอสมควรก็จะกลายเป็นพรรคที่ขาดไม่ได้ในการจัดตั้งรัฐบาล และสามารถใช้เงื่อนไขเหล่านี้แลกเปลี่ยนกับตำแหน่งหรือนโยบาย ความเห็นต่างในหมู่ผู้สนับสนุน การตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลภายใต้เงื่อนไข ที่เคยประกาศไว้เช่น การสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคอื่น อาจนำไปสู่ความไม่พอใจ หรือความรู้สึกผิดหวังในหมู่ฐานเสียงเดิมของพรรค ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวัง บทสรุปเบื้องต้น การจะกล่าวว่าพรรคประชาชนจะชนะการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลได้ ในฐานะพรรคอันดับหนึ่งนั้น ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด และมีโอกาสน้อยกว่าการเป็นพรรคสำคัญในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล เนื่องจากต้องเผชิญกับการแข่งขันกับพรรคใหญ่ที่มีฐานเสียงมั่นคงมากกว่า อนาคตของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าขึ้นอยู่กับการดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่ๆ การรักษาความน่าเชื่อถือของจุดยืนทางการเมือง และความสามารถในการวางตำแหน่งตัวเอง ให้เป็นที่ต้องการของทุกฝ่ายในการต่อรองจัดตั้งรัฐบาล การจะเจาะลึกถึงโอกาสที่พรรคประชาชนจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างมั่นคงนั้น จำเป็นต้องพิจารณาจากภูมิทัศน์ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งความสำเร็จไม่ได้วัดกันแค่ที่จำนวนคะแนนเสียงที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงเท่านั้นแต่รวมถึงความสามารถในการสร้างพันธมิตร และการควบคุมวาระทางการเมืองในสภาด้วย สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันพรรคประชาชนเป็นที่รับรู้ในฐานะพรรคที่มีอุดมการณ์ค่อนข้างชัดเจนในการผลักดันวาระการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจ และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ดึงดูดกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตาม การเลือกตั้งระดับชาติมักถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยอื่นๆ ที่กว้างขวางกว่าวาระปฏิรูปเพียงอย่างเดียว เช่นกระแสความนิยมของตัวบุคคลนโยบายประชานิยม หรือการเมืองเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งเป็นฐานเสียงที่พรรคใหญ่มักจะแข็งแกร่งกว่า หากพิจารณาจากข้อมูลการเลือกตั้งท้องถิ่น ที่ผ่านมาแม้จะมีชัยชนะในบางพื้นที่ที่สร้างความฮึกเหิมแต่การพ่ายแพ้ในสนามอื่นๆ ก็สะท้อนให้เห็นถึงกำแพง หรือข้อจำกัดในการแทรกซึมเข้าไปในฐานเสียงดั้งเดิมของพรรคการเมือง ที่มีฐานอำนาจเดิมอยู่แล้ว การจะก้าวข้ามกำแพงนี้ให้ได้ในการเลือกตั้งใหญ่ จำเป็นต้องมีกลยุทธ์การหาเสียงที่ครอบคลุม และสามารถโน้มน้าวใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มเป้าหมายหลักที่สนับสนุนแนวคิดของพรรคเท่านั้น อีกแง่มุมที่สำคัญคือการบริหารความสัมพันธ์กับพรรคการเมืองอื่นๆ หากพรรคประชาชนไม่สามารถกวาดที่นั่งมาได้มาก พอที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเองได้ตามที่คาดหวังบทบาทของพรรคก็จะกลับไปเป็นผู้กำหนดเกม อีกครั้งซึ่งหมายความว่าพรรคที่ต้องการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องเข้ามาเจรจาและยอมรับเงื่อนไข ที่พรรคประชาชนตั้งไว้การดำเนินการนี้ต้องอาศัยทั้งความเด็ดขาด ในการยืนยันข้อเรียกร้องและความสามารถในการประเมินความเสี่ยงว่าการร่วมมือกับฝ่ายใดจะส่งผลดีต่อการผลักดันวาระของพรรคในระยะยาวมากที่สุด การตัดสินใจในจุดนี้เคยสั้น หางความเห็นต่างภายในพรรคและในหมู่ผู้สนับสนุนมาแล้ว ดังนั้นความโปร่งใสและความสม่ำเสมอในการดำเนินการจึงเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาความน่าเชื่อถือ กล่าวโดยสรุปโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลของพรรคประชาชน ขึ้นอยู่กับการประเมินความสามารถในการชนะในเชิงพื้นที่และการเป็นพรรคที่มีน้ำหนักต่อรองสูงสุด หากสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าพรรคนี้มีความพร้อมทั้งในด้านอุดมการณ์และบุคลากรที่จะบริหารประเทศภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดได้จริง และสามารถขยายฐานเสียงออกไปนอกกลุ่มผู้สนับสนุนเดิมได้มากพอ การเป็นรัฐบาลก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพียงแต่หนทางนี้อาจต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ทางการเมืองที่เข้มข้นและการประนีประนอมที่ต้องคำนวณอย่างถี่ถ้วน เพื่อไม่ให้แก่นแท้ของพรรคถูกบิดเบือนไปจนหมดสิ้น แม้ว่าจะได้วิเคราะห์ถึงความท้าทายและโอกาสที่พรรคประชาชนจะต้องเผชิญในการเลือกตั้งครั้งถัดไปไปแล้ว แต่ยังมีมิติเชิงลึก ที่ต้องนำมาพิจารณาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลไกภายในของพรรคและปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก ซึ่งจะส่งผลต่อชะตากรรมทางการเมืองของพรรคโดยตรงในมิติของกลไกภายในความต่อเนื่องของบุคลากร และนโยบายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งพรรคประชาชนเป็นที่รู้จักจากบุคลากรรุ่นใหม่ ที่มีความโดดเด่น และมีวาทศิลป์ในการสื่อสารแต่การรักษาแกนนำเหล่านี้ ให้อยู่กับพรรคอย่างต่อเนื่องท่ามกลางแรงกดดันทางการเมือง และทางกฎหมายทาง นี่สูงถือเป็นบททดสอบสำคัญหากพรรคประสบปัญหาด้านคดีความหรือการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลหลักบ่อยครั้งย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชน และกระแสความนิยมที่พรรคได้สร้างมาอย่างยากลำบาก ดังนั้นการเตรียมความพร้อมของผู้เล่นสำรอง หรือการสร้างระบบพรรค ให้แข็งแกร่งกว่าการพึ่งพากระแสของบุคคลใดบุคคลหนึ่งจึงเป็นโจทย์ที่เร่งด่วน นอกจากนี้การจัดการกับความคาดหวังของฐานเสียงก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่งฐานเสียงหลักของพรรคประชาชนส่วนใหญ่มักเป็นกลุ่มที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและรวดเร็ว Radical Change ซึ่งต่างจากฐานเสียงของพรรคเก่าที่อาจจะเน้นเสถียรภาพหรือนโยบายประชานิยมที่สัมผัสได้ในชีวิตประจำวันเมื่อใดที่พรรคต้องตัดสินใจประนีประนอมทางการเมืองเพื่อเปิดทางสู่การจัดตั้งรัฐบาลหรือเมื่อนโยบายที่นำเสนอไปถูกต่อต้านจากกลไกเดิมของรัฐการบริหารจัดการความผิดหวังของมวลชน Managing Disappointment จึงเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเพราะหากผู้สนับสนุนรู้สึกว่าพรรค ยอมอ่อนข้อมากเกินไป หรือถูกหลอก อำนาจต่อรองและพลังของพรรคก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ดังที่เคยเกิดเหตุการณ์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการตัดสินใจทางการเมืองในอดีต ในส่วนของปัจจัยภายนอกที่พรรคประชาชนควบคุมได้ยากคือสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ และการเมืองโลก หากมีการเลือกตั้งในช่วงที่เศรษฐกิจของประเทศเผชิญกับวิกฤต หรือมีความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศสูง ประชาชนอาจมีแนวโน้มที่จะเลือกพรรคที่มีประสบการณ์ หรือมีภาพลักษณ์ที่เน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ระยะสั้นมากกว่าการปฏิรูปโครงสร้างในระยะยาว ซึ่งนี่คือจุดที่พรรคประชาชนต้องเร่งปรับตัวโดยการนำเสนอนโยบายทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้และตอบโจทย์วิกฤตปัจจุบันควบคู่ไปกับวาระการปฏิรูปที่เน้นความโปร่งใส และลดการผูกขาด ซึ่งเป็น แนวทางที่พรรคพยายามทำอยู่ ดังนั้นการจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดคือการเป็นแกนนำรัฐบาลนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การรักษาฐานเสียงเดิม ต้องเป็นการขยายฐานเสียงสู่กลุ่มที่ไม่เคยเลือกพรรคเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่พรรคยังอ่อนแอด้วยการนำเสนอบุคลากร และนโยบายที่หลากหลาย และตอบโจทย์ท้องถิ่นมากขึ้น ซึ่งหากพรรคประชาชนสามารถพิสูจน์ได้ว่าพวกเขาสามารถเป็นทางออกที่แท้จริง ให้กับปัญหาปากท้องและปัญหาเชิงโครงสร้างไปพร้อมๆกันได้ พวกเขาก็จะมีโอกาสสูงที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้เล่นหลักที่ขาดไม่ได้ในการจัดตั้งรัฐบาลผสมในอนาคตอันใกล้นี้และอาจถึงขั้นชนะการเลือกตั้งในเวลาต่อมา การพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่พรรคประชาชนจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง และจัดตั้งรัฐบาลนั้น ยังต้องพิจารณาถึงพลวัตของการเมืองไทย ที่มักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และไม่คาดคิดในโค้งสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตาสิ่งหนึ่ง ที่เป็นตัวแปรสำคัญคือการรวมตัวและการแตกกลุ่มของอำนาจเดิมหากการเมืองมีความแตกแยกอย่างรุนแรงหรือเกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่พรรคใหญ่ ไม่สามารถหาทางออกร่วมกันได้นั่นคือโอกาสทองที่พรรคขนาดกลางที่มีจุดยืนชัดเจน และได้รับการสนับสนุนอย่างเหนียวแน่นอย่างพรรคประชาชนจะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ได้การเป็นรัฐบาลของพรรคนี้อาจไม่ได้มาจากการได้คะแนนเสียง เป็นอันดับหนึ่งเสมอไปแต่อาจมาจากการที่พวกเขากลายเป็น สะพานเชื่อมที่ทุกฝ่ายต้องพึ่งพาเพื่อทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ภายใต้กรอบกติกาที่พรรคประชาชนตั้งไว้ ความสำเร็จในการเป็นรัฐบาลจึงผูกโยงอย่างแยกไม่ออกกับการ รักษาภาพลักษณ์ของความซื่อสัตย์ และธรรมาภิบาล ท่ามกลางกระแสการต่อรองอำนาจที่มักจะเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การที่พรรคประชาชนวางตัวอยู่บนพื้นฐานของการปฏิรูปและตรวจสอบอาจเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน หากการเจรจาใดๆนำไปสู่การประนีประนอมที่ถูกมองว่าเป็นการประนีประนอมกับอำนาจเก่า ก็จะทำให้เสียคะแนนความไว้วางใจจากกลุ่มผู้สนับสนุนที่คาดหวังการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคน ดังนั้น การสื่อสารสาธารณะอย่างสม่ำเสมอว่าการตัดสินใจทางการเมืองทุกขั้นตอนมีเป้าหมาย เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ และเป็นไปตามหลักการที่เคยประกาศไว้เท่านั้น จึงเป็นกลไกป้องกันความเสียหายต่อภาพลักษณ์ที่สำคัญที่สุด นอกจากนี้อย่ามองข้ามความสำคัญของการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่ต่อเนื่องแม้ว่าผลการเลือกตั้งระดับชาติจะเป็นตัวชี้วัดหลักแต่การชนะหรือแพ้ในสมรภูมิเล็กๆทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องจะช่วยสร้างเครือข่ายและฝึกฝนทีมงานให้มีความพร้อมในการบริหารจัดการฐานเสียง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งหากต้องรับผิดชอบในการบริหารประเทศจริงการที่พรรคสามารถพิสูจน์ความสามารถในการแก้ปัญหาเล็กๆในระดับชุมชน ได้จะช่วยลดข้อกังขาที่ว่าพรรคมีแต่นโยบายใหญ่ ที่ดูดีบนกระดาษแต่ขาดกลไกในการนำไปปฏิบัติจริง ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป จึงเป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของอุดมการณ์ความสามารถในการบริหารจัดการความขัดแย้งภายในการหลีกเลี่ยงกับดักทางการเมือง และการปรับตัวให้สามารถเข้าถึงและตอบโจทย์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในวงกว้างได้สำเร็จ หากปัจจัยเหล่านี้สอดคล้องกันอย่างลงตัวแม้จะไม่ได้เป็นพรรคที่ได้ที่นั่งมากที่สุดแต่ก็อาจเป็นพรรคที่มีอิทธิพลสูงสุด ในการกำหนดทิศทางของรัฐบาลชุดใหม่ได้ ขอบพระคุณในการรับชม ขอความกรุณาให้ท่านกดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ